สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel นะครับ เบอร์1ออสมาเลือกธีราทรเป็นนักเตะไทยที่เก่งที่สุด ออสมาร์ อิบันเญซ ปราการหลังของ เอฟซี โซล เปิดเผยผ่านรายการ เดอะทเวนตี้วัน ของ มาริโอ ยูรอฟสกี้ ตำนานของ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ทางอินสตาแกรม เกี่ยวกับการเลือกแข้งไทยที่เก่งที่สุด โดยเจ้าตัวได้เลือกอุ้ม ธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายแชมป์เจลีก 2019 ของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส เป็นผู้เล่นไทยที่เก่งที่สุด ออสมาเผยว่าอุ้ม ธีราทร บุญมาทัน ผมเคยเล่นกับเขาที่บุรีรัมย์ ผมคิดว่าเขาเป็นเพียงผู้เล่นที่ต้องการชัยชนะเพื่ออนาคต ผมรู้ว่าเขาเก่งเมื่อเราเล่นกันที่บุรีรัมย์ เขาแสดงออกถึงความสามารถกับทีมชาติไทย และในไทยลีก จนเขาย้ายไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อเล่นในเจลีก และเขาก็พัฒนาการเล่นได้ดีมาก จนกลายเป็นแชมป์เจลีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ดังนั้นผมจะบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด อีกอย่างเขาเป็นคนมีความคิดที่ดี เป็นคนเข้มแข็ง ผมจึงชอบเขามากเป็นพิเศษ ออสมาร์กล่าว แนวรับวัย 29 ปี ซึ่งเคยพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ AFC แชมเปี้ยน เมื่อปี 2013 ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทีมในฟุตบอลถ้วยเอเชียจนถึงปัจจุบัน และเคยร่วมเล่นกับธีราทร บุญมาทันในปี 2012 ถึง 2013